ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผม MangoMan และคลิปนี้คือการสปอยซีรีส์ Reacher ซีซั่นสองครับ ยอดคนสืบระห่ำมีทั้งหมด แปด ตอน โดยผมจะแบ่งเป็น สาม part และนี่คือ part ที่ หนึ่ง ส่วนใครที่ยังไม่ดูซีซั่นแรกเนี่ย กดที่มุมขวาบนครับ เมื่อเขาคืออดีตสารวัตรทหารที่ฉลาดที่สุดในโลกพเนจรไปเรื่อย ต้องกลับมาไขคดีปริศนา การตายของเพื่อนหน่วยสืบสวนพิเศษ ซีซั่นนี้ก็ยังโคตรเดือดเหมือนเดิม ก่อนชมคลิปผมขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะครับ หนังจะสนุกแค่ไหนไม่รอช้าไปดูกันเลยครับ จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด มันเกิดขึ้นณเทือกเขาแคสกิล นิวยอร์ก สองชั่วโมงจากทางเหนือแมนฮัตตัน เวลากลางดึก มีฮอลำหนึ่งขับมา เพื่อจะปล่อยศพชายคนหนึ่งลงกลางป่า นี่คือปฐมบทเริ่มต้นของซีรีส์ภาคต่อน้ำดี Reacher ภาคนี้สร้างจากนวนิยายชื่อดัง Jack Reacher เล่มที่ สิบเอ็ด Bad Luck and Trouble ถอดสมการฆ่า เมอร์ฟรีสโบโล รัฐอาร์คันซอ ณ ร้านขายเสื้อผ้ามือสอง ชายคนหนึ่งมาซื้อแจ็คเก็ตตัวใหม่ เขาก็คือแจ็คริชเชอร์ อดีตสารวัตรร่างยักษ์พระเอกของเรา จากมาเกรฟมาไม่นานพเนจรมาถึงอาร์คันซอ เขาเปลี่ยนชุดเรียบร้อย วางเสื้อผ้าตัวเก่าลงบนโต๊ะ แคชเชียร์สาวที่ดูเบื่อโลกก็ถาม ว่าจะให้ทำไงกับของพวกนี้ พระเอกตอบทันที ก็ซักแล้วเอามาขายไง คุณเป็นร้านมือสอง ส่วนนี่ของที่เขาซื้อ ซึ่งกำลังสวมอยู่ตอนนี้ กางเกงยีนส์ แจ็คเก็ต ถุงเท้า รองเท้า บ็อกเซอร์ แคชเชียร์ก็หยุดจ้องมือถือ แล้วก็มาคิดเงินให้ ทั้งหมด ยี่สิบสอง ดอลลาร์ พระเอกก็หันมองป้าย ที่เขียนว่าลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ทุกชิ้น เขาบอกทันที ต้อง สิบเอ็ด สิ แต่หญิงสาวบอกว่าดัก ซึ่งน่าจะเป็นเจ้าของร้านครับ ควรจะเอาป้ายนั้นออกตั้งแต่เมื่อหลายวันก่อนแล้ว เธอบอกเสียงแข็ง ยี่สิบสอง ดอลลาร์ พระเอกก็สวนเลย ถ้ารู้ว่าควรเอาออก ทำไมถึงยังไม่ทำ เธอก็บอกอย่างกวนทีน ว่านั่นมันหน้าที่ดัก พระเอกไม่ต่อคำละ เงินเขาไม่พอ มีตู้ เอ ที เอ็ม อยู่ฝั่งตรงข้าม พระเอกจะไปกดมาให้ โดยจะทิ้งพาสปอร์ตไว้ เพื่อให้มั่นใจว่าเขาจะไม่หนี แต่แม่นี่ก็ไม่สนอะไรครับ จะหนีก็ไม่แคร์ เพราะว่างานนี้มันห่วยแตก เออ งั้นก็แล้วแต่วะ พระเอกเดินออกไป ซึ่งที่ตู้เนี่ยมีหญิงสาววัยกลางคน ท่าทางดูหวาดกลัว ที่กำลังกดเงินอยู่ เธอเสียงสั่นบอกพระเอก ขอโทษ แต่ฉันต้องกดเงินอีกครั้ง พระเอกเหลือบมองมือเธอ ปรากฏว่ามีคราบเลือดติดอยู่ ริชเชอร์นิ่งคิด ซึ่งด้านซ้ายมือเนี่ยมีรถมินิแวนจอดอยู่ ด้วยฮาคิยอดนักสืบ พระเอกก็พอเข้าใจสถานการณ์ครับ บอกเธออย่าหันมา เขาช่วยได้ กดเงินต่อไปอย่าหยุด มินิแวนทางซ้ายมือของคุณใช่ไหม อีกฝ่ายตอบเสียงสั่นว่าใช่ พระเอกขอถามให้ชัด คุณโดนปล้นรถใช่ไหม เธอร้องไห้ ลูกเธออยู่เบาะหลัง มันมีปืนด้วย พระเอกให้รอนี่ ใช้เวลาไม่นานหรอก เขาถอดแจ็คเก็ตพันมันใส่มือ ซึ่งในรถเนี่ยมีโจรคนเดียว ในมือถือปืน มันก็เอาแต่บอกเด็กว่าแม่แกควรรีบหน่อยนะไอ้หนู และเสี้ยววินั้น พระเอกก็ซัดหน้ามันทะลุกระจก จับหัวฟาดพวงมาลัย ดึงตัวมันออกมา จับปืนฟาดอีกที ก่อนจะเหยียบหัวซ้ำแบบเต็มกำลัง โจรเนี่ยไม่ตายก็คางเหลืองครับถึงขั้นหมดสติ พระเอกเปิดไปหาเด็ก ไง อยากเจอแม่ไหม เธอคนนั้นรีบเข้ามากอดลูก พระเอกบอก หมอนี่จะสลบไปสักพัก เข้าไปธนาคาร โทรหาตำรวจ เอาปืนให้เขา พระเอกเดินจากไป อีกฝ่ายก็บอกว่าเดี๋ยว คุณเป็นใครอ่ะ พระเอกตอบตามสไตล์ คนคนหนึ่งที่ไม่ขอเกี่ยวข้องด้วย จากนั้นพี่แกเนี่ยก็ไปกดเงิน แต่ที่แปลกคือมีใครบางคนได้โอนเงินเข้าบัญชีเขา พระเอกมองตัวเลขและครุ่นคิดบางอย่าง เขากลับเข้าร้านเสื้อ วางแจ็คเก็ตตัวเมื่อกี้ลง นี่ สามสิบ เหรียญ ขอแจ็คเก็ตตัวใหม่ด้วย แคชเชียร์เนี่ยก็ถามว่าตัวเมื่อกี้มีปัญหาอะไร พระเอกตอบ มันเปื้อนเลือดเนี่ยจากสีหน้าที่ดูเบื่อโลก เธอก็ดูเกรงกลัวพระเอกทันที พี่แกขออะไรก็ให้หมด ซึ่งพระเอกขอยืมโทรศัพท์ เขาเพิ่งได้รับข้อความจากเพื่อน แคชเชียร์เนี่ยก็ยื่นให้ พระเอกกดโทร ซึ่งเพื่อนที่ว่าเนี่ยก็คือเนียลี่ อดีตทหารหญิงมาดเข้มที่เคยร่วมงานกันจากซีซั่นแรก แม้จะเป็นเบอร์ปริศนา แต่เธอก็รู้ว่าคือ Reacher พระเอกได้รับข้อความเธอ เงินที่โอนมาเนี่ยคือ หนึ่งหนึ่งศูนย์ ซึ่งคือหน่วยสืบสวนพิเศษ และ หนึ่งศูนย์สามศูนย์ สัญญาณแจ้งเหตุร้าย เนียลี่บอกสัญญาณแจ้งเหตุร้ายและค่าตั๋วเครื่องบิน เธออยากให้มานิวยอร์กด่วนเลย พระเอกก็ถามว่ามีอะไร เธอบอกคาวินฟรานซ์ถูกฆ่า ซึ่งคือชายในตอนต้นเรื่องครับ อดีตลูกน้องหน่วยร้อยสิบ พระเอกหน้าเข้มตอบ ไปถึงแล้วจะบอก เขาคืนมือถือ หยิบแจ็คเก็ตตัวใหม่ เดินออกไปอย่างรีบร้อน สงสัยการเที่ยวครั้งนี้ต้องยุติไว้อีกแล้ว ฉากย้อนมาอดีตร็อกครีกเวอร์จิเนีย ตอนที่พระเอกประจำการ หัวหน้าหน่วยร้อยสิบ ซึ่งฟรานซ์คือหนึ่งในลูกน้อง เขามักจะเรียกพระเอกว่าผู้พัน อีกฝ่ายก็บอกทุกครั้งให้เรียกแค่ Reacher พอ ฟรานซ์ยังไม่ชินเท่าไหร่ เขาถามว่าเรียกเข้ามาทำไม ซึ่งหลายอาทิตย์ก่อนเนี่ยพระเอกเห็นฟรานซ์ในค่ายที่สามารถหยุดทหารสองคนไม่ให้ฆ่ากันได้ โดยเจรจาให้จบแบบแฟร์ๆ เล่นมุกนิดหน่อย ลดความขัดแย้งลง ถือว่าเป็นคนตัดสินใจดี อาจเป็นประโยชน์ต่อหน่วยร้อยสิบ พวกเขาอยู่หน้าประตู ซึ่งในนั้นคือสมาชิกหน่วยที่พระเอกชวนมาก่อนหน้า มีด้วยกันหลายคนครับ ซึ่งเราจะรู้จักกันดี นั่นคือเนียลี่ และนี่คือเดวิด เขาก็ได้เอ่ยขึ้นกลางวงเพื่อน ว่าหน่วยที่ผู้พัน Reacher รวมตัวขึ้นเนี่ย มันหน่วยอะไรกันแน่ ซึ่งในนี้ก็มีทั้งทหารนักบัญชี ดิกสัน พ่อนักดนตรี สวอน สุดยอดมือปืน ลาวรี่ แล้วก็ทหารหนุ่มอีกสอง ซานเชส กับโอลอสโก ลาวรี่ก็ได้ถามเดวิดว่านอกจากพูดมากแล้วเนี่ยนายมีดีอะไร ซึ่งเดวิดเนี่ยจะเทพมีดเป็นพิเศษ เขาบอกลาวรี่ อายุปูนนี้ดูทีวีอยู่บ้านไม่ดีกว่าเหรอ จนพระเอกเปิดเข้ามา ลาวรี่นั้นชนะพลแม่นปืนประจำกองทัพถึงหกครั้ง ทั้งในระดับปืนพกแล้วก็ไรเฟิล พระเอกมีกฎอยู่ แผนการจะไร้ค่า ทันทีที่ลั่นไกนัดแรก ฉะนั้นนัดแรกต้องดีสุด ถึงต้องมีลาวรี่อยู่ที่นี่ และเหตุผลที่เขาก่อตั้งหน่วยนี้ เพราะว่ากองทัพต้องการหน่วยเฉพาะ เพื่อจัดการเรื่องซับซ้อน เวลาเกิดปัญหา เขาจึงต้องการหน่วยสืบสวนพิเศษ ไม่ใช่สารวัตรทหารทั่วไป โอลอสโกพูดขึ้น ถ้าเราพิเศษนัก ทำไมได้อยู่ที่ห่วยๆแบบนี้ล่ะ พระเอกยอมรับว่าเก่า แต่ปรับปรุงอีกหน่อยก็คงใช้ได้ เขาสั่งให้เก็บข้าวของ แต่ทุกคนเนี่ยกลับยืนนิ่ง อารมณ์แบบทำไปก็ไม่ดูดีขึ้นมาหรอก ริชเชอร์บอกจริงจัง ไม่ต้องเรียกเขาผู้พัน แต่ต้องขยับตูดให้เร็วเมื่อเขาสั่ง ทุกคนเนี่ยก็รีบขยับตูด แต่ความเป็นทีมก็ยังไม่มีครับ แค่ยกโต๊ะเนี่ยก็ยังเถียงกัน พระเอกมองแล้วก็ส่ายหน้า ฟรานซ์ก็ยิ้มถามขึ้น ว่าหน่วยเราจะรอดแน่เหรอ พระเอกก็ไม่แน่ใจ แต่เขาใช้เบียร์ล่อได้ บอกไปว่าเขาเลี้ยงเอง กลับมาปัจจุบันครับพระเอกมาถึงนิวยอร์กเขาเจอเนียลี่ที่ร้านอาหารเธอสั่งอาหารให้เรียบร้อยแล้วพระเอกก็ถามว่าได้ข้อมูลมายังไงซึ่งก็ไม่แปลกเพราะว่าเนียลี่เนี่ยตอนนี้เป็นนักสืบเอกชนทั้งสองไม่ได้คุยกันเลยตั้งแต่มาเกรฟสองปีเจ็ดเดือนกับอีกสิบเก้าวันหลังจากทักทายพระเอกก็เข้าเรื่องของฟรานซ์เนียลี่สรุปให้ฟังฟรานซ์หายตัวไปตอนออกจากบ้านที่บรุกลินประมาณหนึ่งสัปดาห์ก่อนศพถูกพบในเทือกเขาแคสกิลกองตำรวจที่ขึ้นไปมียี่สิบนายได้ฟรานซ์หายตัวไปจากเมืองตำรวจนิวยอร์กเลยนำสืบสวนแองเจล่าภรรยาของฟรานซ์โทรบอกเธอพระเอกได้ฟังก็แอบตกใจว่าฟรานซ์แต่งงานแล้วเหรอเนียลี่บอกเขามีลูกชายด้วยชีวิตยังไปต่อแม้นายไม่อยู่พี่เบิ้มพระเอกก็ให้เล่าต่อซึ่งฟรานซ์ทิ้งข้อความให้เธอ สองสาม ข้อความก่อนจะหายตัวไปบอกว่ามีเรื่องอยากปรึกษาเกี่ยวกับคดีที่เขาทำอยู่ตอนนั้นเนียลี่งานชุกตั้งใจจะติดต่อกลับแต่แองเจล่าก็ติดต่อมาซะก่อนบอกว่าฟรานซ์ถูกฆ่าแล้วหลังจากดูในกระดาษพระเอกก็วิเคราะห์เขาไม่ได้ถูกฆ่าธรรมดาแต่ถูกทรมานด้วยในกระเพาะเขามีอาการขาดน้ำไม่มีอาหารและมันไม่ได้โยนเขาออกจากเครื่องบินด้วยเครื่องบินมีความเร็วลอยตัวคงที่หนึ่งร้อยสามสิบมากสุดก็หนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเขาจะปลิวเป็นแนวนอนเข้าไปที่ใบพัดต้องกระแทกที่ปีกหรือที่หางซึ่งคงจะมีบาดแผลสาหัสแต่ฟรานซ์ไม่มีเขาถูกโยนลงจากเฮลิคอปเตอร์ขาเขาไม่ได้หักจากการตกลงมาจากผลตรวจเลือดมีแต่ฮิสตามีนเกิดเมื่อมีอาการบาดเจ็บหนักถ้าเป็นอาการบาดเจ็บตอนเสียชีวิตระดับจะไม่สูงขนาดนี้ขาเขาหักมาหลายวันแล้วนั่นคือสาเหตุที่มีผงเหล็กออกไซด์อยู่ในเนื้อผ้าที่กางเกงเขาเขาถูกตีด้วยแท่งเหล็กสนิมเกาะถูกทรมานไม่เพื่อแก้แค้นก็ต้องเค้นเอาข้อมูลพอหมดธุระพวกมันก็ทิ้งเขาลงจากฟ้าเพื่อเลี่ยงการใช้ปืนเนียลี่บอกเด็กมหาลัยสองคนออกนอกทางเดินป่าจึงมาพบศพเขาไม่ได้พวกนั้นก็ไม่รู้ว่าจะเจอศพเมื่อไหร่ทีนี้เจ้าไงต่อพระเอกบอกว่าฟรานซ์ติดต่อให้เนียลี่ช่วยเนี่ยก็อาจติดต่อคนอื่นๆในหน่วยแต่เนียลี่บอกเธอติดต่อทุกคนในหน่วยแล้วไม่มีใครรับสายเลยส่วนสวอนเธอหาเบอร์ไม่เจอขนาดสำนักงานของเนียลี่ยังหาไม่ได้พระเอกพูดเขาคงโลกส่วนตัวสูงเหมือนเดิมอีกข่าวที่พระเอกเพิ่งรู้เนี่ยคือลาวรี่คนที่ยิงปืนแม่นที่สุดในหน่วยตายไปแล้วเมื่อสองปีก่อนถูกรถชนที่มอนทานาเนียลี่บอกงานศพเศร้ามากแต่ก็ดีใจที่ได้เจอเพื่อนในหน่วยพระเอกก็ถามขึ้นงานแต่งฟรานซ์งานศพลาวรี่ไม่มีใครบอกเขาเลยซึ่งก็ไม่แปลกเต้นไม่มีมือถือไม่มีที่อยู่ใครจะบอกได้แล้วส่วนส่งข้อความผ่าน เอ ที เอ็ม เนียลี่เพิ่งคิดวิธีนี้ได้เธอถามจริงจังอีกรอบเราจะเอาไงต่อพระเอกตอบเขาไม่ให้ตำรวจจัดการคดีฟรานซ์แน่ถ้าอยากรู้ความจริงเราต้องลุยเองเริ่มจากไปหาเมียฟรานซ์ ซึ่งระหว่างไปขึ้นรถก็มีรถคันสีดำคันหนึ่งแอบสอดแนมอยู่ซึ่งคือตำรวจนิวยอร์กเขาชื่อว่ารูโซ่ครับระหว่างเดินทางเนี่ยก็โทรหาเดวิดหนึ่งในอดีตหน่วยร้อยสิบแต่อีกฝ่ายก็ไม่รับเหมือนเดิมพระเอกจึงทิ้งข้อความไว้เลิกสันหลังยาวแล้วโทรกลับมาด้วยที่เหลือเนี่ยก็ติดต่อไม่ได้อาจสืบงานลับบางอย่างอยู่หรือไม่ทุกคนก็คงเจอเหมือนฟรานซ์ พวกเขาถึงบ้านฟรานซ์นี่คือแองเจล่ากว่าที่เธอจะปลีกตัวมาได้เพราะว่าพี่สาวเธอโทรมาทุกชั่วโมงเลยกลัวว่าเธอจะทำบ้าๆไมกี้ลูกชายหน้าเหมือนฟรานซ์มากฟรานซ์เล่าให้ฟังเสมอตอนที่อยู่หน่วยร้อยสิบว่าเป็นช่วงเวลาที่สนุกที่สุดพระเอกรู้ว่าตำรวจคงถามแองเจล่าเป็นล้านคำถามแล้วแต่ช่วยเล่าไทม์ไลน์อย่างละเอียดให้ฟังหน่อยได้ไหมแองเจล่าก็เริ่มเล่าเธอออกไปนอกเมืองกับไมกี้ก่อนจะติดต่อฟรานซ์ไม่ได้หลายวันจึงเริ่มเป็นห่วงฟรานซ์ไม่เคยปาร์ตี้เลยเธอกลับบ้านและพบว่าที่นี่ถูกค้นกระจุยไม่มีของหายตำรวจไม่รู้ว่าใครทำเธอไม่รู้ว่าฟรานซ์ทำคดีอะไรเขาไม่เอางานกลับมาที่บ้านแองเจล่าร้องไห้อย่างหนักเธออยากจะช่วยแต่ว่าตอนนี้มันยากเหลือเกินเนียลี่สัญญาอีกไม่กี่คำถามมีใครในหน่วยร้อยสิบทำงานกับเขาไหมแองเจล่าไม่รู้แต่ที่ออฟฟิศเขาอาจจะมีเบาะแสเธอให้กุญแจออฟฟิศและบอกที่อยู่ที่นั่นก็ถูกค้นเหมือนกันและตำรวจก็ไม่พบอะไรก่อนจากแองเจล่าบอกฟรานซ์ชอบพูดเสมอว่าหน่วยร้อยสิบไม่ใช่ตำรวจแก่ๆตอนนั้นเองไมกี้เนี่ยก็ได้พูดขึ้นอย่าได้กล้ามาแหยมกับหน่วยสืบสวนพิเศษพวกพระเอกมองหน้ากันเพราะว่านั่นคือคำพูดที่พวกเขาพูดประจำเนียลี่มาคุยกับไมกี้เล็กน้อยเธอเล่าถึงวีรกรรมของฟรานซ์พอจะขึ้นรถเนี่ยพระเอกก็เห็นรถเก๋งสีดำซึ่งเหมือนตามมาตั้งแต่นิวยอร์กแต่เนียลี่ไม่คิดมากเพราะว่าเก๋งสีดำมีอยู่ทุกที่ ฉากตัดมาชายคนนี้ชื่อซาโรเปียนได้มาสอบถามผู้จัดการร้านอาหารที่พวกพระเอกอยู่และนี่คือแลงสตันคนที่สั่งให้สอดแนมพระเอกจากข้อมูลพวกเขารู้ว่าริชเชอร์พักอยู่ที่โรงแรมไหนเขาให้สอดแนมดูพวกมันไว้แลงสตันดูเป็นกังวลเล็กน้อยพวกพระเอกถึงออฟฟิศฟรานซ์ซึ่งเป็นบริษัทให้คำปรึกษาแองเจล่าไม่พูดเกินจริงในนั้นเละมากพวกมันอาจไม่ได้ของที่ต้องการเพราะถ้าได้คงไม่พังที่นี่เละขนาดนี้และคงต้องหาของชิ้นเล็กๆไม่งั้นคงไม่ทุบเก้าอี้เพื่อดูว่ามีอะไรด้านในค้นไปเนี่ยก็เจอรูปกลุ่มสมัยอยู่ที่ร้อยสิบเนียลี่มองและบอกรู้สึกเหมือนเมื่อวานนี่เองตอนแรกดูเหมือนจะไม่ได้อะไรครับจนเนียลี่เห็นไปรษณีย์สหรัฐที่อยู่ฝั่งตรงข้ามออฟฟิศฟรานซ์เป็นคนเร็วถ้าเขาจะเก็บข้อมูลสำคัญไว้ต้องสามารถเอามันได้เร็วและทุกคนไม่คาดคิดที่พวงกุญแจมีอีกหนึ่งดอกมันคือกุญแจตู้จดหมายพระเอกพูดขึ้นฉันเคยบอกไหมว่าเธอฉลาดเนียลี่ตอบทันทีไม่เคยเฉียดทั้งคู่ไปดูที่นั่นแต่มันก็ปิดแล้วพวกเขาลืมดูเวลาตอนนี้ห้าโมงแล้วเราต้องมาใหม่วันพรุ่งนี้ พวกเขากลับไปโรงแรมนั่งชิลเล่นไพ่ด้วยกันคุยถึงอดีตรวมถึงเรื่องส่วนตัวก่อนที่พระเอกจะขอไปนอนเขาจะคืนค่าเครื่องบินให้อีกอาทิตย์เงินบำนาญจะออกเนียลี่บอกไม่ต้องเธอคงไม่ได้ทำงานนี้ถ้าไม่ได้เข้าหน่วยร้อยสิบแต่พระเอกรู้สึกว่าเนียลี่จะทำมันได้แม้เขาไม่ได้สอนยังไงก็จะคืนให้แต่สลับมาอดีตต่อจากการเก็บห้องพระเอกเนี่ยก็มาเลี้ยงเบียร์ทุกคนครับแต่ละคนเนี่ยดูเกรงไม่น้อยนั่งหน้าบึ้งตึงไม่พูดตอนนั้นเองชายร่างบึกคนหนึ่งเป็นทหารชั้นสัญญาบัตรเข้ามาบอกพวกนายไม่ควรดื่มทั้งที่ใส่เครื่องแบบพระเอกก็ตอบกลับทันทีเราไม่ได้ดื่มอยู่เราดื่มเมื่อกี้จนกระทั่งนายมาขัดทั้งสองประชันฝีปากไปมาอีกฝ่ายถามคิดว่าฉลาดนักเหรอริชเชอร์ตอบก็ฉลาดกว่านายอะและฉันมีกฎอยู่ทำไมมายุ่งกับฉันและพวกฉันฉันก็จะไม่ยุ่งกับนายชายคนนี้บอกนี่มันคลับสัญญาบัตรนะเว้ยไม่ใช่ชั้นประทวนจะเดินออกไปหรือให้ลากออกไปทั้งฝูงพระเอกนี่ลุกเลยซึ่งพวกของชายคนนี้ก็มาล้อมไว้ มีมากกว่าพระเอกครับ สิบสองต่อเก้า Reacher ตอบสั้นๆ น่าเสียดายจังนายขาดไปสามคนว่ะ พูดจบคำนั้นสองฝ่ายก็ตีกันทันที จากเหตุการณ์นี้ทำให้หน่วยร้อยสิบสนิทกันในทันที พวกเขาใช้เวลาร่วมกัน เนียลี่มาคุยกับพระเอกสองคน ทั้งที่รู้ว่าเธอเป็นชั้นประทวนทำไมถึงยังตีกับพวกนั้น พระเอกตอบตามสไตล์ ก็หมอนั่นไม่ถามดีๆคืนนี้พวกเขาได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญ นั่นคืออย่าได้กล้ามาหยำกับหน่วยสืบสวนพิเศษหนึ่งร้อยสิบถ่ายรูปกลุ่ม ก่อนที่ฟรานซ์ในร่างเปื้อนเลือดจะโผล่มาบอก Reacher พวกมันโยนฉันลงจากเฮลิคอปเตอร์ นายจะทำไงกับเรื่องนั้นพระเอกสะดุ้งตื่น ครุ่นคิดมองกระจก ฉากตัดมา นี่คือชายปริศนา codename เอ เอ็ม หรือว่าชอบปลอมชื่อ โดยใช้ตัว A และก็นามสกุลตัว M เสมอ เช่นครั้งนี้เอเดรียนเมาส์ เอ เอ็ม อยู่ที่สนามบิน อ้างว่ามาพักผ่อน เขาไปยังห้องน้ำและเผาพาสปอร์ตทิ้ง วันต่อมาพวกพระเอกก็มาที่ไปรษณีย์ให้เนียลี่เรียกร้องความสนใจพนักงาน ส่วน Reacher ใช้กุญแจเพื่อลองเปิดตู้ทั้งหมด โดยเลือกฝั่งขวาก่อน เดาจากความถนัดของฟรานซ์ เขาใช้เวลาอยู่นาน จนพนักงานอีกคนมาถาม เกือบจะล้มเหลวอยู่แล้ว แต่สุดท้ายก็เปิดได้ เขาเอาเอกสารมาทั้งหมด ซึ่งมีแฟลชไดรฟ์ในนั้น พวกเขาจะเปิดดูข้างใน แต่ช่องเสียบมันก็คนละแบบ เนียลี่ต้องไปซื้ออะแดปเตอร์พระเอกขอให้เธอใช้แท็กซี่ เขาขอยืมรถ เนียลี่รู้ว่าอีกฝ่ายจะไปทำอะไร นายรู้ว่าฟรานซ์ถูกฆ่า เพราะว่าไดรฟ์นี้ก็เลยจะไปหาปืนสินะ แต่หาปืนของ Reacher เนี่ยมันก็จะพิเศษหน่อย เขาไปยังโบสถ์ถามหลวงพ่อว่าพวกค้าแป้งเนี่ยชอบขายกันที่ไหน จากนั้นพี่แกก็ไปที่นั่น เปิดฉากซัดพวกมันเอาปืนมา แถมยังได้เงินอีกด้วย เขากลับไปยังโบสถ์ให้เงินหลวงพ่อขอบคุณสำหรับข้อมูล อีกฝ่ายนี่งงเลย อีกด้านหนึ่ง เอ เอ็ม มารับพาสปอร์ตที่สั่งทำจากชายสองคน ก่อนจะเก็บพวกเขาเพื่อไม่ให้ใครรู้เรื่องนี้ เอ เอ็ม รวดเร็วมากและฝีมือฉกาจไม่น้อยพระเอกกลับโรงแรม ซึ่งเนลลี่เนี่ยก็อยู่หน้าประตูพอดี แต่พอเปิดเข้าไปห้องพวกเขาก็ถูกค้น ทั้งสองจ่อปืนสำรวจ ปรากฏว่าเป็นเดวิด พระเอกถามไม่ใช้มีดพกแล้วเหรอ เดวิดให้ก้มดูมือเขา ซึ่งมีดเนี่ยพร้อมโจมตี พวกเขาทักทายกัน เดวิดไม่ได้ทำห้องเละ มาถึงก็เป็นงี้อยู่แล้ว เขาอยู่กับครอบครัว ตอนที่เนียลี่ติดต่อมา ปิดการสื่อสารทั้งหมด เพราะว่าเมียให้ไปอยู่กระท่อมกลางป่าปีละครั้ง พอได้รับข้อความเสียงก็เลยรีบมาทันที หลังจากรู้เรื่องของฟรานซ์ เดวิดเนี่ยก็โมโหมาก ก่อนจะถามใครเป็นคนทำ พวกเขาเปิดดูใน drive ทว่ามันต้องใส่รหัส โอกาส สาม ครั้งใน สอง นาที ไม่งั้น drive จะลบตัวเอง พวกเขาเนี่ยก็วิเคราะห์และลองใส่อันที่น่าจะเป็นไปได้ แต่ สอง ครั้งก็ล้มเหลวหมด จนเดวิดพูดขึ้น ใครกันที่ฟรานซ์นับถือที่สุด บูชาเป็นฮีโร่ ซึ่งนั่นก็ไม่ใช่ใครอื่น เป็น Reacher พระเอกนี่ยิ้มบอกบ้าไปแล้ว แต่เนียลี่ก็เสริม สอง อาทิตย์ที่เข้าหน่วยร้อยสิบฟรานซ์ตัดผมเหมือนนาย พูดจาเหมือนนาย คอยตามตูดนาย เขาอยากเป็นเหมือนนาย และไม่มีเวลาแล้ว เนียลี่กด Enter ซึ่งมันก็เข้าได้จริงๆครับ ฟรานซ์คงชื่นชมพระเอกมาก เดวิดตัดบท อย่าเพิ่งได้ใจไปพี่เบิ้ม ด้าน เอ เอ็ม เขาเดินทางบ่อยมากใช้ชื่อปลอมเสมอครั้งนี้ก็แอนดรูว์แม็กไบปลายทางคือเดนเวอร์และในไดรฟ์ของฟรานเนี่ยมันคือรายชื่อปลอมทั้งหลายที่ เอ เอ็ม เคยใช้ครับพระเอกรู้ทันทีนั่นคือชื่อปลอมใช้ตัวย่อเดียวตลอดจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนลายเซ็นส่วนข้อมูลอีกชุดมันคือตัวเลขมั่วๆนั่นคือสิ่งที่ต้องสืบต่อไปว่าทั้งหมดมีความหมายยังไงแต่ตอนนี้ต้องการกำลังเสริมซึ่งติดต่อหน่วยร้อยสิบไม่ได้สักคนแต่เดวิดเขารู้ครับว่าสวอนอยู่ที่ไหนนั่นคือควีนส์เพราะว่าส่งจดหมายไปให้ตลอด พวกเขาถึงหน้าบ้านสวอนแต่ไม่มีใครอยู่พระเอกพังประตูเข้าไปในนั้นมีกลิ่นเหม็นทั้งสามจ่อปืนสำรวจและก็พบศพสุนัขปอกคอเขียนว่าเมซี่มันถูกขังในบ้านกินน้ำในโถส้วมจนแห้งตายเพราะว่าขาดน้ำพระเอกรู้ดีสวอนไม่มีทางปล่อยให้หมาขาดน้ำเหตุผลเดียวที่เขาไม่กลับบ้านเพราะว่ากลับไม่ได้สวอนตายแล้วตอนนี้ไปสองคนแล้วฟรานซ์และสวอนแถมคนอื่นเนี่ยก็ติดต่อไม่ได้พระเอกมองรูปหน่วยร้อยสิบเขาบอกจริงจังตอนนี้มีใครบางคนกำลังตามเก็บหน่วยเราอยู่ดีละ พระเอกก็วิเคราะห์สาเหตุที่พวกมันยังไม่มาจัดการพวกเราอาจเพราะว่าเดวิดไปอยู่ป่าไม่มีใครหาพระเอกเจอส่วนเนลลี่อาจเพราะว่าพวกมันยังไปไม่ถึงตัวพวกมันเจอโรงแรมค้นหาบางอย่างแต่ไม่พบพวกเขาพยายามโทรเตือนทุกคนซึ่งตอนนั้นมีรถเก๋งสีดำคันเดิมที่จอดอยู่ไม่ไกลคันเดียวกับเมื่อวานครั้งนี้เนลลี่ก็เห็นด้วยเรากำลังถูกตามจริงพระเอกจะไปทักทายสักหน่อยระหว่างเดินไปเนี่ยรุสโซที่อยู่ในรถก็พูดกับตัวเองมันคิดว่ามันจะทำอะไรพระเอกถีบหน้ารถความแรงของมันทำให้ถุงลมนิรภัยทำงานพุ่งชนจมูกรุโซพระเอกซัดไปอีกชุดใหญ่จนรุโซในหมดสติไปเลยโหดจริงไรจริงเดวิดบอกเหมือนสมัยวันวานเลยนะพระเอกตอบทันทีก็คงงั้นนายก่อขอบสนามส่วนฉันลงมือคนเดียวแต่พอค้นตัวเนี่ยก็พบว่ารุโซคือตำรวจนิวยอร์กเดวิดบอกพระเอกอย่ามามองนายลงมือคนเดียวนะพวกเขาอยู่บนรถทันทีที่รุโซฟื้นเขาต้องออกตามหาแน่เดวิดถามทำไมต้องต่อยเซาแรงอ่ะตามสไตล์พระเอกครับเขาไม่ต่อยเบาๆอยู่แล้วพระเอกหัวเสียเรื่องหมาและคิดว่ารุโซเนี่ยอาจมีเอี่ยวด้วยและเขาไม่ได้ฆ่าแค่ทำจมูกหักตื่นมาก็คงไม่เป็นอะไรเนียลี่นึกไปนึกมาเนี่ยเธอก็จำได้แล้วรุโซคือตำรวจที่ทำคดีของฟรานซ์คงเห็นว่าฟรานซ์โทรหาเนียลี่ก็เลยแอบตามเธอมาคำถามคือตามมาทำไมเดวิดบอกเมื่อครู่ที่โทรหาซานเชสแล้วก็โอลอสโกเนี่ยมีแต่ข้อความเสียงซึ่งเป็นสัญญาณไม่ดีพวกเขาจึงตกลงกันครับจะมุ่งลงแอตแลนติกซิตี้เพื่อตามหาซานเชสแต่ก่อนอื่นจะต้องเปลี่ยนรถก่อนมันสะดุดตาเกินไป ด้านซารูเปียนเขาก็โทรรายงานแลงสตันเรื่องที่พระเอกจัดการรุโซเขาถีบรถถุงลมนิรภัยทำงานจากนั้นก็อัดเขาหมดสติบอกเลยไอ้นี่มันอสูรกายจำเป็นต้องขอกำลังเสริมแลงสตันจัดให้แต่ตอนนี้แค่จับตาดูไว้ก่อนและอย่าทำพัง พวกพระเอกจอดรถที่สนามบิน หารถเช่าคันใหม่ และใช้ชื่อตัวเองไม่ได้ด้วยเพราะว่าถูกหมายหัวในระบบแล้วทว่าตอนนั้นพวกเขาก็ได้เจอดิกสันอดีตลูกทีมหน่วยร้อยสิบพระเอกรู้ว่าตอนนี้เธอทำงานลับอยู่ ดูจากเรื่องฟรานซ์เธอจะต้องมาหาในทันที แต่ดิกสันไม่แปลได้ว่าเธอไม่ได้รับข้อความเพราะว่าไปทำงานลับสุดยอดอยู่ เธอก็ตอบนี่สิริชเชอร์คนเดิม วิเคราะห์ขาดมาก พระเอกบอกเรื่องที่เขาถูกหมายหัวอยู่ จึงอยากขอบัตรประชาชนปลอมของดิกสันเพื่อใช้มันเช่ารถ ดิกสันรู้เรื่องฟรานซ์แต่ไม่รู้เรื่องสวอน พอได้รู้เนี่ยก็ตกใจ ไหนจะซานเชสแล้วก็โอลอสโกอีกที่ยังติดต่อไม่ได้ ดิกสันก็เลยเอาด้วย มาจัดการเรื่องนี้กัน อย่าได้กล้ามาแหยมกับหน่วยสืบสวนพิเศษ และเธอรู้ด้วยต้องเช่ารถ เอส ยู วี รถหลังคาสูงเพื่อพระเอก อีกฝ่ายก็ยิ้ม ฉากย้อนมาอดีต ซึ่งทั้งสองเนี่ยมี something กันอยู่ครับ ดิกสันเป็นคนละเอียดมาก เธอจะย้ำเสมอ ตัวเลขบอกเรื่องราว ในการสืบสวนรายละเอียดเป็นเรื่องสำคัญ ดิกสันเธอเคยชวนพระเอกออกเดทด้วย แต่ก็ถูกปฏิเสธ พระเอกคิดว่ามันคงไม่เหมาะที่จะมีอะไรกับลูกน้อง กลับมาปัจจุบันพวกเขาอยู่ในรถ ดิกสันเนี่ยเป็นนักบัญชีมาก่อน เธอก็วิเคราะห์ตัวเลขจาก Drive แต่ตอนนี้ยังตีไม่แตก ด้านซาโรเปียน เขารายงานแลงสตัน พวกมันใช้ชื่อปลอมเช่ารถ โดยคาร่าดิกสัน ตอนนี้เธออยู่กับพวกริชเชอร์ มุ่งหน้าไปยังแอตแลนติกซิตี้ อาจไปหาเพื่อนที่หายไป แลงสตันบอกว่าดี อยู่กันพร้อมหน้า ถึงที่นั่นเมื่อไหร่ เก็บพวกมันซะ เขาอยากให้ตายภายในพรุ่งนี้ แอตแลนติกซิตี้ออฟฟิศซานเชสเละเหมือนกันครับ สภาพแบบเดียวกันเป๊ะ และก็มีรูปกลุ่ม หนึ่งร้อยสิบ ที่นี่เหมือนจะไม่มีอะไร กระทั่งพระเอกเจอรูปซานเชสที่ถ่ายกับหญิงสาวคนหนึ่ง เธอชื่อมิลีน่า เธอต้องสำคัญกับเขา รูปถ่ายที่ Lucky Lounge สี่คนก็ไปที่นั่น พระเอกเนี่ยเข้าไปกับเนียลี่ หรือว่าดิกสันกับเดวิดแต่งตัวทรงอย่างกับตำรวจ พอเข้าไปถามหามิลีน่าบอกว่าเป็นเพื่อนของซานเชส ชายคนหนึ่งก็เดินนำเข้าไป แต่พอพ้นสายตาเนี่ยเพื่อนอีกคนก็รีบไปบอกมิลีน่าเพื่อให้เธอหนีไปทันที ดีที่พวกดิกสันรออยู่หน้าร้านพอดี ทั้งสองไล่ตามเธอไป ด้านพระเอกพวกเขาถูกชายสามคนล้อม บอกให้เลิกมายุ่งกับมิลีน่าพระเอกจะอธิบาย แต่อีกฝ่ายเนี่ยก็เปิดฉากบวกซะก่อน อีเบิมก็เลยจัดให้พระเอกเหนือกว่ามาก จนอีกฝ่ายบอกให้ใจเย็นก่อน พระเอกซัดจนออกมานอกร้าน และก็ได้เจอกับดิกสันที่จับมิลีน่าได้พอดี พออธิบายทุกอย่างเนี่ยมิลีน่าเสียใจ เธอคงไม่วิ่ง ถ้ารู้ว่าพวกริชเชอร์เป็นใคร เพื่อนเธอก็แค่เป็นห่วงเพราะว่ามีชายดูน่ากลัวมาที่นี่ และถามถึงเธอเมื่ออาทิตย์ก่อน รูปพรรณไม่เหมือนรุโซ เขามีผม และก็มีแผลเป็นที่แก้ม ซึ่งก็คือซาโรเปียนนั่นเองครับ เขาต้องการข้อมูลบางอย่าง เธอติดต่อซานเชสไม่ได้ สองอาทิตย์ก่อน ฟรานซ์ก็มาที่นี่ ทั้งสามทำคดีด้วยกัน สวอนไม่ได้มา แต่พวกฟรานซ์พูดถึงอยู่ มิลีน่าก็ตกใจ เมื่อรู้ว่าฟรานซ์ตายแล้ว เธอยินดีช่วยเต็มที่เพื่อหาพวกซานเชส มิลีน่าเล่าทุกอย่างที่รู้ ครั้งสุดท้ายที่เจอซานเชส เขาคุยโทรศัพท์กับบางคน ย้ำตัวเลข หกห้าศูนย์ ครั้งละแสน เขาจูบเธอวิ่งออกไปและไม่กลับมาอีกเลย ที่คาสิโนแอตแลนติกพวกพระเอกมาวิเคราะห์กันต่อ หกร้อยห้าสิบ ครั้งละแสน ซึ่งก็คือ หกสิบห้า ล้านเหรียญซานเชสกับโอลอสโกเป็นรปภฟรีแลนซ์ที่คาสิโน พวกเขาอาจเจอเรื่องใหญ่เข้า เลยติดต่อฟรานซ์หรือสวอน พระเอกเดาว่าทั้งหมดเนี่ยอาจจะเกี่ยวกับพนัน พวกเขาขอเจอผอหน่วยรักษาความปลอดภัย เขาชื่อว่าเชฟ ซึ่งรู้จักพวกซานเชสดี เมื่อรู้ว่าซานเชสอาจตายไปแล้ว เชฟก็พร้อมช่วยเหลือเต็มที่ โดยคิดว่าทั้งคู่ซานเชสกับโอลอสโกกำลังสืบเรื่องการโกงเงิน หกสิบห้า ล้านจากคาสิโน แต่พอดูบัญชีเงินก็ไม่ได้หายไปสักเพนนีเดียว แต่เขาจะช่วยถามให้ว่าพวกซานเชสจัดการอะไรอยู่ พระเอกมอบชื่อปลอมของ เอ เอ็ม เช็คดูว่าเขาพักที่โรงแรมแถวนี้ไหม พวกเข้ามาพักที่ห้องสวีทที่เชฟได้จัดหาให้ พระเอกนี่ไม่ค่อยชินเลยครับ ใจเขาอยากพักที่โมเตลมากกว่า ทั้งสี่นั่งล้อมวง คุยเรื่องส่วนตัวผ่อนคลาย ดิกสันเกือบจะแต่งงาน จนรู้ว่าหมอนั่นนอกใจ ทั้งที่จริงเข้าใจผิด แต่เธอกลับโล่งใจที่ไม่ได้แต่ง เพราะว่าทำให้รู้จักหัวใจตัวเอง ซึ่งพระเอกได้ฟังก็แอบยิ้ม ด้านเนียลี่ เธอไปได้สวยกับงานสืบเอกชน เงินดีมากๆ ส่วนพระเอกครับ เขาก็โบกรถพเนจรไปทั่ว พักโมเตลถูกๆ ดิกสันก็แอบถาม ไม่เหงาบ้างเหรอ พี่เบิ้มไม่ตอบ ระหว่างเพื่อนนอนพัก พระเอกเนี่ยก็นอนไม่หลับ เข้าไปคาสิโนเพื่อวิเคราะห์ตัวเลขต่อ แต่กลับพบดิกสันที่ออกมาเล่นโป๊กเกอร์คนเดียว ซึ่งเหมือนจะได้เยอะมาก จนพนักงานต้องมาเชิญแกมบังคับ เพื่อให้เธอออกไป ซึ่งซาโรเปียนก็แอบดูพวกเขาอยู่ ระหว่างเดินกลับห้องเนี่ย ดิกสันก็อ่อยพระเอกอีกรอบ แต่เขาก็บอกว่าฉันเป็นหัวหน้าเธอ ดิกสัน fail อีกละ เธอรอหลายปีเพื่อคำตอบนี้ แต่ริเชอร์ก็ตอบสมเป็นตัวเอง ดิกสันเปลี่ยนเรื่อง เจ้าไงดีกับชายสองคนที่ตามเราอยู่ เธอคิดว่าจะมาปล้น ตอนแรกพระเอกก็คิดงั้น แต่เห็นรถด้านหน้าพร้อมกับป้ายนิวยอร์กไหม มันตามเรามาตั้งแต่ทางด่วนเข้าเมือง หลังบอกแผน พวกพระเอกเนี่ยก็ปีนรั้วด้านข้าง พวกมันวิ่งตามทันที ตำรวจนิวยอร์กต้องออกหมายเรียกพระเอกแล้ว ถ้ายิงปืนตำรวจแห่มาแน่ จำเป็นต้องสู้แบบไม่ใช้ปืน และเหมือนพวกมันก็คิดแบบเดียวกัน ทั้งสองแยกกัน พระเอกเจอปูนที่เพิ่งเท เขาก็คิดบางอย่างได้ พระเอกไปดักรอมันอยู่ และเข้าโจมตีจากด้านหลัง ทั้งคู่บวกกันอย่างเดือด ต่างฝ่ายต่างได้แผล ก่อนที่พระเอกจะโยนมันลงมา ดิกสันบวกกับชายอีกคน ซาโรเปียนเนี่ยใช้ปืนเก็บเสียงยิง แต่ดิกสันก็จับชายคนนั้นบังได้ พระเอกกระโดดใส่ซาโรเปียน เขาจับหน้ามันกดใส่ปูน จนอีกฝ่ายขาดอากาศ พระเอกจำมันได้ ชายคนนี้อยู่ที่คาสิโน พอค้นรถมันเนี่ยก็พบประวัติ หนึ่งร้อยสิบ ทุกคน มันทำการบ้านมาดี พระเอกใช้มือถือซาโรเปียน โทรกลับไปเบอร์ล่าสุด แลงสตันก็ถามทันที เรียบร้อยดีไหม ริชเชอร์ตอบ ไม่ใช่แบบที่แกหวัง แลงสตันไม่ตกใจเท่าไหร่ แกหาเรื่องผิดคนแล้วริชเชอร์ พระเอกตอบ แล้วทำไมคนที่เสียงหงอถึงเป็นแกล่ะ เขาตัดสาย พวกนี้มืออาชีพครับ มือถือใช้แล้วทิ้ง ป้ายทะเบียนผี ไม่มีอะไรระบุตัวได้ แต่แล้วดิกสันก็เจอบางอย่าง บัตรลานจอดรถเป็นบริษัท New Age Technology ทำให้ยังพอมีเบาะแส ทั้งสองทำการซ่อนศพโดยฝังไว้ในปูน จากนั้นก็กลับห้อง พระเอกถอดเสื้อโชว์ซิกแพคติดพลาสเตอร์ให้ตัวเอง ก่อนที่จะล้างแผลให้ดิกสัน พอจ้องหน้ากันเนี่ย ดิกสันก็ตาหวานบอก มันเป็นเรื่องปกติที่จะเหงาบ้าง เธอเข้าโจมตี วันนี้นายไม่จำเป็นต้องเหงา และนายไม่ใช่หัวหน้าฉันแล้ว เมื่อเป็นเช่นนั้น พระเอกก็ไม่ขัดศรัทธา สามสิบ กิโลเมตร นอกเดนเวอร์ โคโลราโด เอ เอ็ม มาพบชายในชุดสูททั้งหมด หกสิบห้า ล้าน อยู่ในรถบรรทุกคันนี้ ติดตามมันได้จากเครื่องนี้ ด้านพระเอก เขาบอกเพื่อนเรื่องเมื่อคืน และบัตรจอดรถ เชฟได้ข้อมูลมาแล้ว ตำรวจแอตแลนติกซิตี้แจ้งว่า พบอีกสองศพที่นิวยอร์กใกล้กับทางเหนือที่พบฟรานซ์ พระเอกเปิดดูสำเนา เป็นซานเชสและโอลอสโก เขาจะโทรบอกพี่สาวโอลอสโก เนียลี่เองเนี่ยก็จะบอกเมลีนาเรื่องซานเชส พระเอกวิเคราะห์บาดแผลทั้งคู่ตรงกับฟรานซ์ แล้วว่าถูกทรมานและโยนลงจากหอ ส่วนเรื่องรายชื่อ เอ เอ็ม เนี่ยเขาไม่ได้พักโรงแรมไหนแถวนี้ และพวกซานเชสก็ไม่ได้ทำงานให้กับคาสิโนอื่นเลย ไม่มีที่ไหนถูกโกงเงิน หกสิบห้า ล้าน ดิกสันเลยสรุป ศพถูกพบที่นิวยอร์ก รถที่ตามเรามาก็มาจากนิวยอร์ก ทะเบียนผีนิวยอร์ก บัตรจอดรถนิวยอร์ก นี่เป็นคดีนิวยอร์กตั้งแต่แรก พระเอกเดินออกไป เพื่อนนี้ถามทันที นั่นจะไปไหนเนี่ย ริชเชอร์ตอบเสียงเข้ม เราต้องใช้ปืนมากกว่านี้ และนี่คือ Reacher ยอดคนสืบเรือห่ำ part ที่หนึ่ง จะเป็นยังไงต่อนั้น รอชมคลิปหน้าครับ แต่ถ้าใครอยากไปดูเองเนี่ย มีให้ชมที่ Prime Videos ใครชอบแนวนี้ก็บวกหนึ่งมาได้ ผม MangoMan ครับ แดนแห่งความสนุกและความมันสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ